สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแกะสลักละมุด เป็นใบไม้ด้วยลวดลายที่ง่ายเรียบๆนะครับ ไม่มีมีดแกะสลักก็สามารถแกะได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยครับ มีละมุด มีมีดบาง มีดแกะ ถ้าไม่มีก็ใช้มีดบางด้ามเดียวได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ เราปอก แล้วก็ล้างละมุดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผลหนึ่งครูจะตัดแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ผ่าเลย จะได้เป็น2ส่วนนะครับ นำเมล็ดออกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดขอบให้เรียบร้อยนะครับ ให้ลักษณะเป็นทรงแบบนี้ นะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มสลักลายกันเลยครับ เริ่มจากโคนใบตรงนี้นะครับ ให้เราเซาะร่องเหมือนกับที่เราเซาะทำเส้นกลางใบครับ เอียงมีดครับ ลากออกมาเกือบจะหลดปลายนะครับ เอียงอีกฝั่งนะครับ นำออก เส้นข้างๆ ลากมาทางเดียวกันครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ ใบไม้แบบง่ายๆ ด้วยลายเส้นนะครับ มาดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราตัดเป็นรูปใบเกลาทรงให้ได้รูปนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มทำเส้นกลางใบครับ เซาะออกนะครับ ทำเส้นด้านข้าง เส้นเนี่ยจะเอียงไปทางเดียวกันนะครับ ละมุดสุกมันจะมีความนิ่มนะครับ ฉะนั้นเวลาจับต้องประคองอย่างเบามือที่สุดนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ละมุดแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับรับประทานหรือว่าจัดแต่งจานนะครับ ก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ